โอ้เอ็งควรไปยืนกองกลางดีกว่านะคายฮาแวร์ตซ์นะครับอือหือล่าสุดกูรูหลายคนครับร่วมพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าคายฮาแวร์ตซ์เนี่ยสาเกินไปที่ยืนหัวหอกให้กับอาร์เซนอลนะครับไม่เหมาะจริงๆเลยเจมี่โอฮาร่าครับอดีตแข้งของสเปอร์นะครับวิจารณ์คายฮาแวร์ตซ์ว่าไม่มีความสามารถในการจบสกอร์และไม่ดีพอจะยืนตำแหน่งกองหน้าให้กับอาร์เซนอลหลังจากที่พลาดโอกาสสองครั้งซ้อนเลยในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อคืนนี้ที่เอาชนะแมนซิตี้ด้วยการดวลจุดโทษนะครับสำหรับอาร์เซนอล คายฮาแวร์ตซ์เมื่อคืนนี้ถูกมิเกล อาร์เตต้าครับใช้งานออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าเลยแทนที่ของกราเบรียล เชซุสที่ยังมีบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนั่งสำรองไป ฮาแวร์ตซ์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับได้อยู่ในสนามเป็นเวลา แปดสิบเจ็ด นาทีมีโอกาสทองถึง สอง ครั้งในช่วงครึ่งแรกแต่ล้วนยิงติดเซฟของสเตฟานออร์เตกาไป แล้วเจมี่โอฮาร่าครับได้แสดงทัศนคติกับทอล์กสปอร์ตได้พูดถึงคายฮาแวร์ตซ์บอกว่าเออแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะมีความเห็นต่างไปแต่สำหรับผมคายฮาแวร์ตซ์ไม่สามารถจบสกอร์ได้เลย เรารู้กันดีว่าประโยชน์ของฮาแวร์ตซ์คือการเก็บบอลและความขยันแต่เมื่อถึงจังหวะตัดสินเกมเขาจะทำให้ทีมผิดหวัง อาร์เซนอลจำเป็นต้องแก้ปัญหานี้เพราะกาเบรียล เชซุสเจ็บบ่อยเกินไป อันนี้คือสิ่งที่เจมี่โอฮาร่าได้พูดไว้นะครับการแข่งขันที่สนามเวมบลีย์เมื่อคืนนี้สุดท้ายอาร์เซนอลจบแบบแฮปปี้ครับด้วยการไล่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วดวลจุดโทษชนะคว้าถาดการกุศลไปครองเป็นที่เรียบร้อยและฉะนั้นของเจเมน เพรเนนส์นะครับอดีตเด็กปั้นของอาร์เซนอลเนี่ยผู้ดำเนินรายการร่วมก็เห็นไปในทางเดียวกันแหละบอกว่าเกมนี้ฮาแวร์ตซ์มีโอกาสที่ดีกว่าใครเพื่อนและอาร์เซนอลควรเป็นผู้ชนะตั้งแต่ เก้าสิบ นาทีโดยไม่ต้องดวลจุดโทษกันเลยไม่เพียงแค่นั้นนะครับคายฮาแวร์ตซ์ยังถูกตั้งคำถามเรื่องความกระหายในการเล่นฟุตบอลจากรอยคีนตำนานกัปตันของแมนยูเขาบอกว่า ฮาแวร์ตซ์มีพรสวรรค์อยู่แล้วและคือการเสริมที่ดีของอาร์เซนอลสิ่งเดียวที่ผมตั้งคำถามคือทัศนคติของฮาแวร์ตซ์ผมไม่คิดว่าฮาแวร์ตซ์เหมาะสำหรับยืนเป็นผู้นำแผงหน้า บางทีคุณมองไปที่ฮาแวร์ตซ์แล้วก็ได้แต่สงสัยในความกระหายและจิตใจนักสู้ซึ่งในอนาคตเราจะได้เห็นว่ามันเป็นความจริงไหมนะครับอืมอันนี้คือสิ่งที่รอยคีนได้อยากจะรู้นะว่าความกระหายของคายฮาแวร์ตซ์มันเป็นยังไงนะครับโอ้โหเลือดนักสู้ต้องมาตามว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงสำหรับฟอร์มของคายฮาแวร์ตซ์กับอาร์เซนอลครับแบบนี้มันยังตัดสินอะไรได้ไม่มากมายต้องดูกันยาวๆเลยหลังจากนี้ไปจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆครับผม